จังหวัดร้อยเอ็ด แดนดินทุ่งกุลาในวันนี้ได้พัฒนาไปอย่างมาก โดยเฉพาะในเรื่องของสุขภาพ ได้มีวิสัยทัศน์ด้านสุขภาพที่ชัดเจนคือ ประชาชนชาวร้อยเอ็ด สุขภาพดี ด้วยวิถีแห่งความพอเพียง และได้นำเครื่องมือการพัฒนานโยบายสาธารณะเพื่อสุขภาพแบบมีส่วนร่วม ตามพระราชบัญญัติสุขภาพแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาใช้ในพื้นที่ สาม เครื่องมือ คือ หนึ่ง สมัชชาสุขภาพเฉพาะพื้นที่ เริ่มมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยมีกลไกการมีส่วนร่วมจากทั้ง สาม ภาคส่วน อันประกอบด้วย ภาครัฐ ทั้งหน่วยงานท้องที่และท้องถิ่น ภาควิชาการ วิชาชีพ และภาคประชาสังคม โดยสมัชชาสุขภาพจังหวัดร้อยเอ็ด มีวิสัยทัศน์คือ ตุ้มโหมด้วยความฮักแพง แบ่งปันมั่นยืน ให้อยู่ดีมีแหง ภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีพันธกิจการสานพลังภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ให้เข้ามามีส่วนร่วม และเป็นกลไกการขับเคลื่อนนโยบายสาธารณะเพื่อสุขภาพแบบมีส่วนร่วม ให้เกิดผลเป็นรูปธรรมในพื้นที่ได้ ที่ผ่านมาได้มีการจัดสมัชชาสุขภาพจังหวัดร้อยเอ็ดมาแล้ว สาม ครั้ง เกิดเป็นมติสมัชชาสุขภาพจังหวัดร้อยเอ็ด รวมทั้งสิ้น สิบสอง มติ คือ สมัชชาสุขภาพจังหวัดร้อยเอ็ดครั้งที่หนึ่ง ได้มีการรับรอง สาม มติ สมัชชาสุขภาพจังหวัดร้อยเอ็ดครั้งที่สอง ได้มีการรับรอง ห้า มติ สมัชชาสุขภาพจังหวัดร้อยเอ็ดครั้งที่สาม ได้มีการรับรองมติที่ประชุม สี่ มติ การขับเคลื่อนมติสมัชชาสุขภาพจังหวัดร้อยเอ็ด มีความก้าวหน้าและมีรูปธรรมหลายมติ เช่น เกิดธรรมนูญสุขภาพตำบลต้นแบบ ห้า ตำบลตั้งแต่เริ่มแรก เกิดนโยบายหมู่บ้านศีลห้า ครบทุกหมู่บ้านในจังหวัดร้อยเอ็ด เกิดกระแสนิยม รณรงค์การปั่นจักรยานของประชาชน และเกิดโครงการสร้างถนนจักรยานรอบบึงพลาญชัย เรื่องมะเร็งท่อน้ำดีและมะเร็งตับถูกบรรจุในยุทธศาสตร์สาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เกิดเป็นนโยบายระดับอำเภอ ในมติงานบุญงานเศร้าปลอดเหล้าปลอดการพนัน และมีการดูแลสุขภาพด้วยพืชสมุนไพร และภูมิปัญญาพื้นบ้าน ขยายไปยังหน่วยแพทย์แผนไทยทั่วจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นต้น นอกจากนี้ สมัชชาสุขภาพจังหวัดร้อยเอ็ด ยังได้เข้าร่วมเป็นเครือข่ายสมัชชาสุขภาพภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในการพัฒนาข้อเสนอมติสมัชชาสุขภาพเชิงประเด็นเรื่องมะเร็งท่อน้ำดี มะเร็งตับ ซึ่งเป็นปัญหาร่วมกันของภูมิภาคนี้ จนเกิดเป็น มติสมัชชาสุขภาพแห่งชาติ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มติ สาม การกำจัดปัญหาพยาธิใบไม้ตับ และมะเร็งท่อน้ำดีในประชาชน และนำไปสู่การขับเคลื่อนงานตามมติดังกล่าว ทั้งในระดับนโยบายชาติ จนไปสู่ระดับปฏิบัติ ซึ่งจังหวัดร้อยเอ็ดก็เป็นพื้นที่หนึ่งที่ขับเคลื่อนมตินี้อย่างเป็นรูปธรรมอีกด้วยครับ สอง ธรรมนูญสุขภาพพื้นที่ เครื่องมือต่อมาคือธรรมนูญสุขภาพพื้นที่ครับ จากมติสมัชชาสุขภาพจังหวัดร้อยเอ็ดครั้งที่หนึ่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ได้เกิดมติ ธรรมนูญเพื่อการจัดการตนเอง ซึ่งปัจจุบันได้เกิดเป็นรูปธรรมอย่างเด่นชัด จากพื้นที่ต้นแบบสู่พื้นที่ขยายผล และได้มีการประกาศใช้ทั้งหมด สิบเจ็ด ตำบลใน เจ็ด อำเภอครับ ตำบลหนองหิน อำเภอเมืองสวง จังหวัดร้อยเอ็ด ก็เป็นอีกตำบลหนึ่งที่มีการขับเคลื่อนงานตามมติสมัชชาสุขภาพจังหวัด จนเกิดเป็นธรรมนูญสุขภาพประชาชนคนตำบลหนองหิน ซึ่งเริ่มกระบวนการมาตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นต้นมา โดยใช้กระบวนการทางวิชาการ การมีส่วนร่วม ร่วมกันกำหนดวิสัยทัศน์ และเป้าหมายของตำบล คือ ครอบครัวอบอุ่น ชุมชนรักสามัคคี อยู่ดีตามวิถีพอเพียง หลีกเลี่ยงอบายมุข สร้างสาธารณสุขมูลฐาน สร้างงานพัฒนาคน สืบค้นภูมิปัญญา การศึกษาดีมีคุณธรรม น้อมนำจิตอาสา รักษาสิ่งแวดล้อม ธรรมนูญประชาชนคนตำบลหนองหิน ประกาศใช้ธรรมนูญประชาชนคนตำบลหนองหิน เมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มีเนื้อหาครอบคลุมทั้ง สี่ มิติ ได้แก่ มิติสุขภาพ มิติสังคม มิติสิ่งแวดล้อม และมิติภูมิปัญญา และได้มีการทบทวนธรรมนูญ ปรับปรุงเพิ่มเติมให้เป็นปัจจุบัน รวมแล้วมีทั้งหมด สิบเอ็ด หมวด รวม เจ็ดสิบเจ็ด ตัวชี้วัด และได้กำหนดออกมาเป็นประกาศสำนักธรรมนูญ ประชาชนคนตำบลหนองหินอย่างเป็นทางการแล้ว ยี่สิบเอ็ด ประกาศ ซึ่งเป็นที่ยอมรับของชุมชน และทุกภาคส่วน อาทิเช่น มาตรการ ลด ละ เลิก อบายมุข มาตรการการจัดการโรคเรื้อรัง มาตรการป้องกันและควบคุมโรคไข้เลือดออก มาตรการป้องกันมะเร็งตับท่อน้ำดี มาตรการรักษาความปลอดภัย และป้องกันการก่อเรื่องทะเลาะวิวาท มาตรการรณรงค์ ลด ละ เลิก การใช้สารเคมีในพื้นที่การเกษตรเป็นต้นครับ สาม การประเมินผลกระทบด้านสุขภาพโดยชุมชน หรือที่เรียกว่า ซี เอช ไอ เอ ซึ่งจังหวัดร้อยเอ็ดได้จัดทำการประเมินผลกระทบด้านสุขภาพในชุมชน กรณีโรงไฟฟ้าชีวมวล ตำบลเหนือเมือง อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ดครับ ชุมชนตำบลเหนือเมือง ได้รับผลกระทบต่อสุขภาพกาย และสุขภาพจิตของประชาชนในพื้นที่ จากปัญหาฝุ่นละออง และมลพิษทางอากาศ จากโรงไฟฟ้าชีวมวลที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ สาม โรงงาน ซึ่งมีขนาดโรงงานไม่เกิน สิบ เมกะวัตต์ จึงไม่ต้องจัดทำรายงานการวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อม หรือ อี ไอ เอ ก่อนสร้างโรงงานตามที่กฎหมายกำหนดไว้ ทางเครือข่ายสมัชชาสุขภาพจังหวัดร้อยเอ็ดเล็งเห็นโอกาสในการแก้ไขปัญหาโดยใช้ช่องทางมาตรา สิบเอ็ด ของพรบสุขภาพแห่งชาติที่กำหนดไว้ว่า บุคคลหรือคณะบุคคลมีสิทธิ์ร้องขอให้มีการประเมินและมีสิทธิ์ร่วมในกระบวนการประเมินผลกระทบด้านสุขภาพจากนโยบายสาธารณะนั้น จึงประสานไปยังศูนย์ประสานงานการพัฒนาระบบและกลไกการประเมินผลกระทบสุขภาพสำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติโดยศูนย์ประสานงานการพัฒนาระบบและกลไกการประเมินผลกระทบสุขภาพจึงได้ลงพื้นที่เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจกับผู้นำชุมชนและเครือข่ายสมัชชาสุขภาพจังหวัดร้อยเอ็ดเกี่ยวกับการนำกระบวนการศึกษาผลกระทบด้านสุขภาพโดยชุมชนมาปรับใช้ในพื้นที่ใช้กระบวนการมีส่วนร่วมของชุมชนและหน่วยงานในพื้นที่ทั้งอบต.โรงเรียนและโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล ทำให้ได้ข้อมูลและชุดความรู้อาทิเช่นแผนที่สุขภาพใจชาวเหนือเมือง และวิดีทัศน์เรื่องโรงไฟฟ้าชีวมวลร้อยเอ็ดปรับทางเลือกสู่ทางรอดของสังคมไทยพื้นที่กรณีโรงไฟฟ้าชีวมวลตำบลเหนือเมืองเพื่อใช้ในการศึกษาสถานการณ์ของพื้นที่และใช้เผยแพร่สู่สาธารณะ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหนองนาสร้างและเครือข่ายชุมชนจึงสานต่อการขับเคลื่อนงานโดยใช้ข้อมูลองค์ความรู้เกิดการจัดระบบงานเฝ้าระวังทางสุขภาพของประชาชนในพื้นที่มาอย่างต่อเนื่องตำบลเหนือเมืองจึงกลายเป็นศูนย์เรียนรู้เกี่ยวกับผลกระทบเกิดจากฝุ่นละอองในชุมชน จากโรงไฟฟ้าชีวมวลให้กับหน่วยงานของรัฐเอกชนและผู้สนใจมีคนมาศึกษาดูงานอยู่เป็นระยะ อย่างไรก็ตามความพยายามในการแก้ไขปัญหาตลอดระยะเวลา ยี่สิบ กว่าปียังคงดำเนินต่อไป โดยผลักดันให้เกิดคณะกรรมการร่วม สาม ฝ่ายให้เป็นจริงควบคู่ไปกับกระบวนการทำงานแบบมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนโดยใช้ข้อมูลองค์ความรู้เป็นพื้นฐานเพื่อสร้างการยอมรับร่วมกันทุกฝ่าย ซี เอช ไอ เอ จึงเป็นเครื่องมือสมานฉันท์เพื่อนำมาแก้ไขปัญหาหาทางออกร่วมกัน มีข้อตกลงร่วมอยู่ร่วมกันได้ในระยะยาวครับ จากทั้งสามเครื่องมือที่กล่าวมานี้เป็นกรณีตัวอย่างของการขับเคลื่อนนโยบายสาธารณะเพื่อสุขภาพแบบมีส่วนร่วมของจังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งยังคงดำเนินไปอย่างต่อเนื่องและเติบโตมีการขยายผลทั้งในเชิงประเด็นงานและเชิงพื้นที่ขยายเครือข่ายออกไปอย่างกว้างขวางโดยมีเครือข่ายสมัชชาสุขภาพจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นแกนกลางที่สำคัญเพื่อสุขภาวะที่ดีของประชาชนในพื้นที่ทั้งในปัจจุบันและอนาคต โดยคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติจะได้นำประสบการณ์ความรู้ที่ได้จากการลงพื้นที่ในครั้งนี้มาพัฒนาแนวทางการทำงานพัฒนานโยบายสาธารณะเพื่อสุขภาพแบบมีส่วนร่วมทั้งในระดับชาติและระดับพื้นที่ที่เชื่อมร้อยสานพลังทุกระดับและทุกภาคส่วนให้เป็นหนึ่งเดียวเพื่อให้คนไทยได้มีสุขภาวะที่ดีทั่วทั้งประเทศต่อไป